สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมจะมาสรุปเกี่ยวกับคนละครึ่งเฟสสองนะครับที่เขาบอกว่าสิทธิ์ใหม่เพิ่มอีกห้าล้านคนและสำหรับคนที่สมัครไปแล้วเฟสแรกเนี่ยจะได้รับเงินเพิ่มนะครับทีนี้ รายละเอียดจะเป็นยังไงบ้างถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันนะครับ ก็สรุปเป็นที่แน่นอนนะครับสำหรับโครงการคนละครึ่งเฟสสองนะครับ ที่มีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาบ้างนะครับจากเฟสแรกก็คือสิบล้านคนแรกนะครับที่ลงทะเบียนไปตอนเฟสแรกนะครับจะได้รับสิทธิ์เพิ่มอีกห้าร้อยบาทนะครับรวมกับของเดิมเนี่ยที่ให้สิทธิ์มาแล้ว สามพัน บาทเป็น สามพันห้าร้อย บาทนะครับแต่ว่านะครับ สิทธิ์ที่เพิ่มห้าร้อยบาทเนี่ย คุณจะต้องกดยืนยันนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเข้าใจว่าสามารถกดยืนยันได้ทั้งในแอปพลิเคชันนะครับแล้วก็ผ่านทาง ช่องทางเว็บไซต์นะครับอันนี้เนี่ยยังไม่กำหนดมาชัดเจนนะครับว่ายังไงแต่เข้าใจว่าน่าจะเป็นผ่านแอปนะครับแล้วก็มีปุ่มให้กดยืนยันเพิ่มเติมนะครับส่วนผู้ลงทะเบียนใหม่นะครับห้าล้านคนนะครับที่จะเป็นสิทธิ์ลงทะเบียนใหม่ห้าล้านคนนะครับอันนี้เฉพาะใหม่เลยนะครับคนลงทะเบียนใหม่นะครับคนที่ได้สิทธิ์เฟสแรกไปแล้วเนี่ยไม่ต้องลงทะเบียนเพิ่มเติมนะครับขอแค่คุณกดยืนยันว่าคุณจะขอเข้าร่วมเฟสสองนะครับคุณก็จะได้สิทธิ์ห้าร้อยนั้นทันทีนะครับส่วนผู้ที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับหรือคนที่ลงทะเบียนไปตอนเฟสหนึ่งแล้วครับแล้วโดนตัดสิทธิ์นะครับสามารถที่จะกลับมาลงทะเบียนตรงนี้ได้นะครับซึ่งเขาจะให้อีกห้าล้านสิทธิ์นะครับโดยนะครับกำหนดลงทะเบียนเนี่ยจะอยู่วันที่สิบหกธันวาคมนะครับตั้งแต่เวลาหกโมงเช้าเป็นต้นไปเพราะฉะนั้นนะครับผู้ที่ยังไม่เคยลงทะเบียนหรือลงทะเบียนไปแล้วตอนเฟสแรกนะโดนตัดสิทธิ์เนี่ยก็ให้ลงทะเบียนวันที่สิบหกธันวาคมหกสามนะครับส่วนสิบล้านคนแรกนะครับคุณยังไม่ต้องรีบไปกดยืนยันในวันที่สิบหกนะครับวันที่สิบหกเนี่ยปล่อยให้คนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนเนี่ยเขาไปลงทะเบียนก่อนนะครับส่วนคุณนะครับจะไปกดยืนยันผ่านแอปเนี่ยหลังจากนั้นวันไหนก็ได้นะครับวันที่หนึ่งมกราคมหกสี่นะครับจะเป็นวันที่เงินในส่วนของเฟสแรกเนี่ยเข้าเพิ่มอีกห้าร้อยบาทนะครับส่วนในเฟสที่สองก็เป็นวันแรกที่สามารถใช้สิทธิ์ได้เช่นเดียวกันก็จะได้สิทธิ์เนี่ยเฟสสองเนี่ยจะเข้าทีเดียวเลย สามพันห้าร้อย บาทนะครับโดยสิทธิ์ตรงนี้นะครับสามารถใช้ได้ถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมหกสี่นะครับสำหรับคนที่เป็นเฟสแรกนะครับตอนแรกเนี่ยที่เขาบอกว่าใช้ได้ถึงแค่สามสิบธันวานะครับเขาขยายเวลาให้ถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมเช่นเดียวกันนะครับโดยเงินก้อนแรก สามพัน ที่เขาให้มาเนี่ยจะไม่ได้หายไปนะครับก็จะยังคงอยู่คุณสามารถที่จะยกก้อนเดิมที่ยังสิทธิ์ก้อนเดิมที่ยังเหลืออยู่เนี่ยแล้วบวกกับอีกห้าร้อยบาทที่คุณได้รับสิทธิ์เพิ่มเนี่ยสามารถใช้ได้ยาวจนถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมหกสี่เลยทีเดียวนะครับก็อย่างที่บอกนะครับคนที่โดนตัดสิทธิ์รอบแรกนะครับสามารถที่จะมาลงทะเบียนในรอบสองตรงนี้ได้นะครับอ่าโอเค ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ